หัวข้อที่ 2 วิธีรับมือเมื่อเราได้รับมือยังไง อันแรกเขาบอกว่าให้ตั้งสติทำความเข้าใจรายละเอียดว่าจดหมายเตือนในการยื่นงบเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเสร็จแล้วเราก็เข้าไปเช็คอินในระบบ DBD นะคะแล้วก็ไปตรวจสอบขั้นตอนนะคะตรวจสอบว่าเราได้ยื่นงบไปจริงหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้ยื่นนะคะแล้วก็เข้าไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะแล้วก็ไปคีย์ชื่อบริษัทของเราก็ได้ถ้าเราไม่รู้จักนิติบุคคลของเราว่าแบบนิติบุคคลของเราเป็นยังไงว่าแบบ33หลักเราจำไม่ได้แต่เราอาจจะจำชื่อบริษัทเราได้แล้วก็จิ้มเข้าไปไปดูว่ากรรมการใช่เราหรือเปล่าเราก็ไปดูข้างล่างนะคะว่าเรามีการนำส่งงบการเงินแล้วหรือยังถ้ามีต้องไปดูว่าส่งล่าช้าไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการยื่นแบบภาษีสำหรับกรมสรรพากรนะคะแล้วก็ไปที่ข้อมูลในการตรวจสอบแบบค่ะเข้าไปที่ระบบ e-filing นะคะแล้วก็ล็อกอินใส่รหัส13หลัก user มันจะเป็น13หลักเลข13หลักของเราของบริษัทนะคะแล้วก็รหัสเข้าไปพอใส่รายละเอียดเข้าไปปุ๊บเราก็จะไปตัวที่ตรวจสอบแล้วก็ยื่นแบบแล้วก็ไปดูว่าเรามีเคยยื่นภงด50ไหมนะคะถ้ามีมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยถ้าไม่มีมันก็จะหาไม่เจอเพราะเราไม่เคยยื่นนะคะก็ไปเช็คเบื้องต้น